น้ำท่วมพ่ายน้ำใจ ช่วงปลายเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เชียงใหม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมน้ำขัง ถนนถูกตัดขาด ดินโคลนถล่ม ประสบภัยกันทั่วหน้า แม้ว่าบางคนและบางหน่วยงานก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน แต่ก็ยังมีน้ำใจออกมาช่วยเหลือเพื่อนร่วมมนุษย์ที่ประสบเคราะห์กรรมเช่นกัน โดยเฉพาะที่ชุมชนต้นขามแขวงกาวิละอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนชาวชุมชนด้วยกันที่ได้รับผลกระทบก็เรี่ยไรออมเงินกันจัดซื้ออาหารเครื่องดื่มมาแจกจ่ายช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบมากมาย นอกจากนี้ยังมีธารน้ำใจจากทหารในค่ายกาวิละเชียงใหม่ที่อยู่ใกล้เคียงกัน ก็นำอาหารเครื่องดื่มพระราชทานมาช่วยเหลือ และมาช่วยย้ายสิ่งของให้สูงพ้นจากน้ำที่เอ่อสูงขึ้น ส่วนรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ได้รับความเมตตาจากเมกาโฮมที่อยู่ใกล้กันนี้ แบ่งที่จอดรถให้กับชาวชุมชนได้หนีน้ำมาจอดตรงนี้ฟรี อันนี้คือค่ายกาวิละนะครับ เป็นถนนด้านหลัง ทางตัดรถไฟครับ ตรงนี้เป็นทางตัดรถไฟที่จะไปบ้านต้นขาม ฉะนั้นใครจะไปวัดเมืองกายตอนนี้ไปไม่ได้ นอกจากถ้าไม่เดินจักรยานเรือรถใหญ่เท่านั้น ดูสิครับ ทหารโดนยึดพื้นที่ เขตทหารห้ามเข้า แต่น้ำมันไม่ฟัง น้ำมันเข้าไปแล้ว ทหารจึงต้องยอมแพ้ ทุบกำแพงครับ เขตทหารห้ามเข้า แต่ห้ามน้ำไม่อยู่ น้ำมันจะเข้าซะอย่าง เอาปืนกล เอารถถังมาห้ามมันก็ไม่อยู่ ทหารยอมแพ้ครับ ต้องทุบกำแพงให้น้ำลอด ให้น้ำผ่าน เข้าออกได้โดยไม่ต้องใช้บัตร ไม่ต้องจูงรถ เข้าออกสบาย เพราะว่าเป็นน้ำซี่อย่าง ทอทหารต้องอดทน เพราะโดนน้ำบุกรุก ตำรวจก็เหมือนกัน ตำรวจภาคห้า เรียบร้อย มีทั้งอำนาจ มีทั้งอาวุธ มีทั้งกฎหมาย สู้น้ำไม่ได้ครับ ต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยเหมือนชาวบ้าน เช่นกัน ชาวบ้านอย่างเราก็เป็นผู้ประสบภัยเท่าเทียมกันครับตอนนี้ คือได้รับผลกระทบเท่าเทียมกัน ไม่มีใครแพ้ใครชนะนะครับ เมกาโฮม จุดตรงนี้แหละครับ ที่รถ รถเล็กไม่สามารถผ่านไปได้ รถปิกอัพ รถยกสูงสบายมาก แต่รถเก๋งอย่าหาทำครับ ตรงนี้ก็โรงแรมเปิดใหม่ได้ไม่กี่ปี เอส อาร์ Grand Hotel ที่ต้นขามนะครับ นี่ครับ ถ้าอย่างเงี้ยได้ครับ รถใหญ่ๆอย่างเงี้ย กระบะยกสูงสบายมาก มาแล้วครับสบายมาก อันนี้เขาลุยได้นะฮะ ขนาดว่าลุยได้ก็ยัง ดับเลย <laughs> เห็นไหมฮะ ยังดับเลย มอเตอร์ไซค์เล็กก็จะไปต่อหรือไม่ไม่ไปต่อครับเลี้ยวเหมือนกัน จุดนี้ครับมาแล้วครับอีกคันหนึ่งไปรษณีย์ก็ใช้เส้นทางนี้นะครับ เส้นทางทางรถไฟไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่จะมาตรงนี้หมด ถ้าไม่มีตรงนี้มันระบายแล้วก็ หนักแย่เลยละครับ น้ำท่วมปีสองห้าหกเจ็ดวันนี้วันที่ยี่สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ด เมกะโฮม มีน้ำใจครับ ให้มาจอดรถฟรี แต่ว่าก็มีรปภ.เฝ้าตอนกลางคืนล็อกประตู จะเข้าออกก็ต้องดูบัตรดูใบขับขี่ดูทะเบียนเจ้าของรถ แต่ว่าเก้าโมงกลางคืน ปิดมาเปิดตอนเช้า แต่ว่าทรัพย์สินในรถนั้นของใครของมัน ดูแลเองนอกจากจะมีพวกกล้องวงจรปิดนอกจากจะมีรปภ.แล้วก็ต้องดูแลทรัพย์สินของตนเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจดู ในชุมชนบ้านต้นขามว่าน้ำท่วม ได้รับได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดนะครับ ครับตามมาเลยครับ เรามันหัวอกเดียวกันผู้ประสบภัย แล้วเรายังมีคนเอาอาหารมาแจกให้ถึงที่ แต่นี่สิ น้องหมาไม่มีใครมาแจกอาหาร เราได้รับการขอร้องจาก ผู้ป่วยซึ่งนอนป่วยอยู่โรงพยาบาล ให้มาช่วย ดูแลหมาเขาหน่อยเพราะเขาป่วยในโรงพยาบาลออกมาไม่ได้ ผมก็อาสามาเดี๋ยวผมจะเข้าไป เข้าไปช่วยน้อง เอาอาหารให้น้อง เพราะว่าเขาเห็นล็อกบ้านอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครอยู่เขาคิดว่างั้นแต่อย่าลืมนะครับหมามันอยู่ในนั้นมันคงหิว หิวกว่าเรา ดังนั้นเนี่ยเห่าละเห่าละเดี๋ยวผมต้องเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูน้องเขาดีใจ แต่เขา ออกมาไม่ได้ โดนขังใช่ไหมหนู หนูดี อืม ดีใจละสิ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจะช่วยเธอเอง เจ้าเพื่อนร่วมโลก เราอย่าลื่นนะเนี่ยตรงนี้ลื่น เกือบไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาอาหารให้ก่อน อาหารคงอยู่แถวนี้แหละ พี่เขาบอกอยู่ข้างตู้ตู้ไหนไม่รู้ละ เดี๋ยวหาดูก่อน อ่า อ่า นี่ไง เจอละ เจอละ เอาละครับ มันก็เฝ้ามองดูประตูบ้าน มองหาเจ้านาย ไม่ยอมลุกครับ เอามาเสิร์ฟให้ถึงที่ อ่ะ กินสิ อร่อย เดี๋ยวปาก มันคิดถึงเจ้านายตามันดูประตูนู่นครับ แต่ไม่มา ผมต้องมาแทน อ่า กินละ กินละ โอเค กินให้อร่อย อย่าให้กระเด็นสิ หรือว่ากระเด็นเดี๋ยวเอาไปไว้ที่ที่นอนไป เดี๋ยวเอาไปที่นอนไป มา มานี่ มานี่ มา มา เอาหนูดีมานี่ นี่ครับที่นอนของเขาอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ที่นอน เฝ้าหน้าบ้าน เอาอาหาร น้ำมีพร้อม อาหารเสร็จ ทานอาหารเสร็จก็ทานน้ำ แต่ตอนเนี้ยแกเฝ้ามองที่ประตูอะ แกจะรอเจ้าเนี้ยมาละ อ่ะ เอามา มา เก่งเก่งหนูดี กินนี่นี่นี่อาหารให้ อ่ะ โอ้ นอนกินมารยาทดี <laughs> เขาบอกว่านอนกินน่ะ เป็นคนขี้เกียจ เป็นคนขี้เกียจนะ อ้วนเลย เดี๋ยว จะมาเรื่อยๆ จะมาดูแลเรื่อยๆ น้องเขานอนกินเห็นไหม อร่อยอร่อย อาหารเม็ดก็ต้องกินไป ข้าวผัดกะเพราไม่ได้ เขาให้ผู้ประสบภัย เอาละครับ จบภารกิจละ ผมก็จะไป ภารกิจอื่นต่อ ตรงนี้บ้านตรงนี้สูง เพราะว่า ตอนที่สร้างเขาคำนวณไว้ล่วงหน้าว่า สร้างบ้านไว้สูง ก็จริงๆด้วยน้ำไม่ท่วม เพราะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นทุ่งนานะครับ แล้วเขามาทำเป็นบ้านจัดสรร ให้กับผู้ที่อยากสร้างครอบครัวใหม่ มาอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็กลายเป็น ทุ่งนาเก่า ที่น้ำท่วม เป็นประจำ อ่ะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวก็จะล็อกกุญแจ ดูถ้ามวลมหาน้ำ นู่น รถเข้าไม่ได้ต้องจอดข้างนอกนู่นหลายคันเลย ตรงเนี้ยซ้ายขวาน้ำท่วมไม่มีรถจอด มีคนเอาน้ำมาให้ด้วย หรือว่าเอาน้ำให้เขากับรั้วแขวนตรงนั้น นะครับเอาเดี๋ยวล็อกประตูก่อนจบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะมีรายงานให้รับชมรับฟังครับเดี๋ยวเราเรามาดูน้ำใจจากชาวชุมชนครับที่ช่วยกันทำอาหารเพื่อแจกจ่ายกับเพื่อนชุมชนที่ได้รับผลกระทบส่วนงบประมาณก็ได้รับจากชาวชุมชนด้วยกันที่รวบรวมกันมอบให้กับประธานชุมชน
ว่าไงนะกัน
จิตอาสา จ่วยซอยจิ้นไก่
มานี่ อินดูหนูเขาก็นั่งเฝ้าหาแม่ครัวมันมันจะแล้วอะเนาะ
ซอยหมู
ห้ามถ่ายตองโลเปิ้นเปิ้นบ่ได้ปิ้งกินตัวไหนปัน
วันพุธนะครับ
เปิ้นเปิ้นเปิ้นปิ้งกินเปิ้นเด้อ
อาหาร
เย่ทายกะโกนมาหันหน้าดูลงลายกลุ่มเหรอ
<laughs>
แค่ได้หูนะกะ
อันนี้เพื่อก็เป็นผู้ประสบภัยนะครับจิตอาสานะผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยช่วยผู้ประสบภัยนะเจ้า
<laughs> บ้านประธานสำหายน้ำนักเหลือเก่าปล่อยมันเถอะเจ้ามันเถอะประเดี๋ยวนี้ไฟก็ดับพัน
ประธานบอกท่านประธานไปพอในห้องเขาเหรอ
เห็นละก็เห็นแล้วนะ
ในห้องในห้องถ่ายไหมล่ะ
ไหน
ในห้องนอนเขาอ่ะ
อ๋อ อ่ะก็
ประธานต้องขอไอ้เจ้าของงบหลวงชื่อที่นอนละ
เขาว่าอยู่พี่
เตียงมันเตียงทั้งพื้นมันเป็นเตียงโซฟาไปหมดเลย
เป็นใช่ไม้เออเป็นไม้กะ
นั่นเป็นเตียงโซฟา
อ๋อ
เตียงโซฟาอยู่ตรงผมแล้วเตียงแปะอยู่ตรงบนเนี่ย
อัน
อันนี้จิตอาสาลูกลำปูนมานะครับเนอะไหนดูหน้าอันจิตอาสาลูกลำปูนมาละ
ผู้หับมา
โอ้โห
บอกว่าผู้หับมาแล้วกูฟันใจดีว่ะ
แม่เด้เด้ แอะ
ถ้าจีนลำเนี่ยต้นขามเนี้ยเออถ้าจีนบะลำต้นแม่ครัวแต่ป้าฝ้าย
โอ้ลำเนอร์จะเจ้าบนชมกันหลายเนอร์มันบอกว่าโอ้เข้าไอ้ข้าวนึ่งแล้วก็ไอ้
ถ้าบะลำบอกต้นแม่ครัวจะเสือป้าฝ้าย
ข้าวเหนียวหมูทอดน้ำพริกแดงลำขนาด
ประชาชนมองว่า
บ้านจิตอาสาก็มีกั้นน้ำครับ บ้านเลขานุการก็มีกั้นน้ำครับ บ้านประธานก็มีกั้นน้ำครับ โดนกันทั่วหน้า วันนี้หนักกว่าตะวา
บ้าน
เดี๋ยวระวังสังกะสีเรื่องฮะนะ
ร้อยครับ
โอ้โห
เอาข้าวมาแจกเจ้า
โอ้มันมีสูงมีต่ำเลยเนาะนี่เข้ามาลุ่มนี่หน่อยแล้วก้อย
ต่ำ
โอ้ยรู้แล้ว
อ๋อให้เปิดเพลงคลายเครียดเหรอ
มึงต่างระดับนี้เด้อ
ไหนไหนไหนมันก็ไหนไหนมันก็นี่แล้วไง
อย่างมาได้แล้วเนาะ
เออ ไหนไหนมันก็ยังมาได้ละไหนไหนมันก็จมอยู่ในน้ำละ
ไม่น้อยไปเดี๋ยวนี้เขาเดินไปไม่ได้ไปได้ใส่รองเท้า
เอื้อนเลยเอื้อนเลยมาเป็นขึ้นมาก็ได้
เออป้ามันแม่มันมาห้าข้าวกล่องกันเนอะตอนนี้กันหมอ
ใครค่อยกินข้าวมาเอาข้าวนะจ้า
มา
ฮะ น้อยแต่บางสังกะสี
หมู่บ้านสันเหมืองข้างแฟลตทหารครับ อ่วมกว่าเมื่อคืนครับ
แม่นเออแม่นหมดค่ะ
แม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแจกในเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะมานี่ละครับ
เจ้า เจ้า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 ได้เอามานะเจ้าเจ้า
ครับกว่ามันจะมืดเนาะครับเนาะหลายตี้ขนาดเลยครับ
เจ้า ตะเกินก็มาเอิ้นหาแล้วตะเกินตะเกินคนไปบ้านแม่ของเราเองเจ้าใช่เพราะว่าตะเกินก็มายืดก็เออบ้านนี้บ้าน
ฮัลโหลฮัลโหลมีใบอยู่
ฮัลโหลฮัลโหล เออ
อ้วมกว่าแต่คืนน่ะแต่คืนยังเตียวง่ายอ่ะ
นักกว่าตะคืนน่ะนะ
เดี๋ยวนี้เตียวยากเลย
ลึกกว่าเก่าแดดเนาะ โอ้ <laughs> อ้วมเลยอ่ะ เออแอนแต่เจ้าหนักกว่านี้ก็เห็นว่าเพิ่นลงลงไปเห็นประมาณ สี่คน อ่ะก็เนี่ยสี่คนตะกี้เพิ่นอยู่อันนั้นหน้าศาลาชุมชน แล้วตอนนี้แม่เพิ่นอยู่ปุ้นละแล้วตอนนี้ลูกเพิ่นอยู่นี่ไปไปแวนฮับเลยไปอยู่ทางไหนเพิ่นเลย
บ้านส่งเลยหน้าบ้านที่มาส่งเลยเตียงพ่อ
เอาเลยยื่นเลย
ยื่นเลยบ้านยื่นเลย
น้องไปเลยน้องเข้าไปเลยน้องเข้าไปเลย โอเค โอเค
อันนี้หลังเดียวกันเนาะนะครับ
หลังเดียวกันแม่นแม่นแม่นอันนี้เป็นเป็นแม่
น้ำคือแพ็คหนึ่งเลยดีมแล้วเข้าสี่กองอ่ะ
เข้าสี่กอง โอเค น้ำเอาไปเพ่งเลยเนอะโอเคครับผมแต่ไม่มีละไม่มีกันละกว่า
ตั้งไหนหมดมีแล้วครับ
มันเลิกจะเป็นได้ได้เลยละอันนี้ซอยถนนต้นขามซอยหนึ่งหน้าบ้านนันตุยครับจะไปที่บ้านอนบ บ้าน
มีผู้หมวดมีกี่เกาะกี่คนกี่คน
เจ๊แต๋ว อ่าประมาณเกือบสิบคนอ่ะ มันมีหลายหลังมีสี่หลังอ่ะ ครับเอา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 ตังในก่อนผมจะเข้าไปตังในที่เปิ้ลออกมามาได้ก่อนเนาะที่น้ำลึกๆพวกครับ รถเจ็ตช่วยเหลือประชาชนนะครับตอนนี้เอาเข้ามาแจกที่ศาลาชุมชนแล้วครับเดี๋ยวผมจะดำเนินการไปแจกนะครับ สวัสดีครับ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 ท่านรองครับ ครับสู้ๆครับสู้ๆครับเดี๋ยวผมจะไปไล่แจกเองครับครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับท่านรองฟูครับ
ยังก็ภาษาเราพูดไปนะคะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ